ครับผม หวัดดีวัยรุ่น
หวัดดีวัยรุ่นลาวาทุกท่านนะครับ
ครับผม
FC ทุกท่าน
ครับ วันนี้ลุงชัยมีหยังครับ
วันนี้มีปัญหามาตายครับ พอดีมันมีงัวอยู่สองตั๋ว
ครับผม
มันมีตั๋วปู๊กับตั๋วแม่
ครับ แล้วกระเทยแหมตั๋วมีก่อ
บ่มี
อ๋อ บ่มีละ มีสองตั๋ว มีแค่สองตั๋ว
มีสองตั๋ว
มันเนี่ยหยังครับ
มันเตียวจะข้ามน้ำ
ข้ามไปไหนครับ
ข้ามไปฝั่ง
ไปแหมลายนึ่งอะ
เออ
ข้ามไปหยังครับ
ก็ไปฮู้มัน คิดยังไปถามมันไอ้ควาย
อ้าว ก็ผมจะถามลุงเนี่ยครับ
เออ แล้วจระเข้
จระเข้
มันอยู่ในน้ำ มันจะกิ๋นขะหลำงัว
อ้าว มัน
ตั๋วปู๊
จระเข้อยู่บนต้นมะม่วงรอเลย
เออ มันอยู่หัวโป้หยัง จระเข้อะ
อ๋อ ผมก็ว่าอยู่
มันอยู่ต้นมะม่วงอะ
อ๋อ ครับผม จระเข้อยู่ไหนก็ครับ
อยู่ในน้ำนะก่ะ
อ๋อ
ควาย
ครับผม จระเข้อยู่ในน้ำ
เออ
จระเข้นี่หมายความว่าจระเข้นี่เป๋นจิตบ่ดีเนาะ
เออ
มันจะรอกิ๋นอะหยังครับ
กิ๋นขะหลำงัว
กิ๋นขะหลำงัว
เออ
โอ้
กิ๋นขะหลำควายนะ
หมายความว่าตั๋วใดข้ามไป
ก็
ก็โดนมันหวดเลย
โดน
โดนหวดกู้ตั๋วเลย
ไปทุกตั๋วหยัง มันมีตั๋วปู๊ตั๋วเดียว
อ๋อ
อันนั้นมันตั๋วแม่
อ๋อ ถ้ามันบ่กิ๋นตั๋วแม่
บ่กิ๋น
มันกิ๋นก้าขะหลำตั๋วปู๊
เออ
อ้าว แล้วลุงชัยมีวิธีอย่างใด จะหื้อควายข้ามไปอย่างปลอดภัย อ้าว
ตั๋วแม่มันก็อมขะหลำควายนะก่ะ
อ้าว อมเนี่ยหยัง
เออ มันอม มันบ่หื้อจระเข้ได้กิ๋น
อ๋อ อมแล้วก็ข้ามไปเลย
เออ
ไปรออยู่ฝั่งปู๊น
เออ
อ๋อ
จะเอี้ยะ
ฮะ
จบ
เออ มันบ่เข้าใจ๋นะก่ะ
เออ มันเข้าใจ๋อยู่แล้ว
ลองอู้ใหม่ เอาอู้ของลุงชัยคนเดียว
เพราะห้ามบ่อู้แล้ว
เออ ลองอู้ตี้ลุงชัยเล่ามา เอา หนึ่ง สอง สาม ลองเล่าใหม่ เอา อู้ ลองเล่ามา เอา จระเข้อยู่บนต้นมะม่วงรอ ตี้ว่าตะกี้แหละแม่งเหรอ ลองอู้ใหม่อะ เอา หนึ่ง สอง สาม
จระเข้มันอยู่ในน้ำ มันอยู่ต้นมะม่วงโป้หื้อหยัง
อ๋อ ครับ
มันขึ้นไปได้อย่างใด
ว้าว ก็ผมก็นึก เอา มาอยู่ในน้ำแล้วไหมใหญ่ก็ เอา
โอ้ ไม่จะรอกิ๋นขะหลำงัว
ครับ แล้วใหญ่ๆ อะ
เนี่ยไร ตั๋วแม่มันก็อมขะหลำงัว ตั๋วปู๊ บ่หื้อจระเข้ได้กิ๋น
แล้วมันก็ลงไปดิกน้ำต๋ายดูกู้
เออ
ฮะ
ไม่ตายอะกะ